โอ้ย เริ่มหมดฉี ดูสภาพไปพริกนี่น่ะโอ้ย ตายแล้ว ช่วยพ่อขุดเร็ว เออ ดูเว้ยอ่ะช่วยกันช่วยกันเร็วเร็วเร็วช่วยกันเร็ว เร็วเร็ว เร็วช่วยกัน ช่วยพ่อดึงสิ เออเออ อ่ะ ขุดเข้า นู่นขึ้นแล้วโอ้ย พ่อฉุดยอดเลยว่ะ อืมอ่ะ พริกขุดผิดที่แล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำสายยาง อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยพริกลงไปในปากทั้งตัว <laughs> ควายชัดๆโอ้ย ควายปะเนี่ย ดูดิน่ะ โอ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ยตายตาย ตายตายโอ้ย โอ้ โอ้บันเทิงเอาเอาเต็มที่ลูกเอาเออเอาเออ เอาเข้าไป มะขามมะขามไปไหนแล้วเนี่ย มะขามเอ้ย มะขามไม่สนเลยมะขามไม่เล่นน้ำกับน้องเหรอ พริกมานี่ พริกเอ้ย ไปไหนอะมาเร็ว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  มาแล้วมาแล้ว อืม อืม
นู่นนู่นนู่นใช่นู่น
โอ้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  โอ้เจอลำธาร เล่นอันไหนดีวะ อืม อืม ไหนดีวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อ๋อ สีเงิน ออกไปนะ แบนนะ สีเงินมานี่ สีเงินมานี่เร็วๆ มากินหมูปิ้งเร็ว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 อุ้ย โอ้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 พ่อทำอะไรวะ ฉี ฉีมากินหมูปิ้งแล้ว มานี่นี่นี่เร็ว มา เฮ้ย เฮ้ย ฟังแม่หน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมูปิ้งเอ้ย มาเร็ว มา นี่ ดูมัน เอา โอ้ ไม่ได้กินหมูปิ้งง่ายแล้ว
คุณไม่รู้ว่าขาดไม่ขาด
เร็ว พริกจอดก่อน เอ้ย พริกนี่ พริก นี่ อืม เอ้ย ดึง เติมพลังก่อนลูก อิ๊ชยาที่เหลือไว้ให้ฉีมัน ฉีมาเร็ว มาเร็วเร็ว จะหมดแล้วเร็ว เออ ไป